สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นน้ำพริกแบบไหน เรามีพริกสด มีกระเทียม มีหอมแดง แล้วก็มีมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กค่ะ และเรามีแอปเปิลสองลูก ยังไม่รู้จะเป็นน้ำพริกอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำน้ำพริกอะไร แต่ที่นึกนึกได้ว่าจะทำน้ำพริกแอปเปิ้ล เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง น้ำพริกแอปเปิ้ล เราก็คั่วพริกคั่วหอมกระเทียมนะคะ มะเขือเทศใส่ทีหลังค่ะ วันนี้เราเอาแบบเผ็ดนี่นะคะ น้ำพริกของเราคั่วเสร็จแล้วเราก็มาตำให้ละเอียด ทำให้ละเอียดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็สับแอปเปิลรอ วันนี้เราทำน้ำพริกแอปเปิลค่ะ เราไม่มีปลาไม่ใส่อะไรนะคะ เป็นน้ำพริกแอปเปิลธรรมดาธรรมดาค่ะ ก็พริกคั่วเสร็จแล้วนะคะคั่วเสร็จแล้วตำให้ละเอียด ตอนนี้เราจะใส่เกลือลงไปค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ เป็นเกลืออย่างดีค่ะ ไม่เค็มมาก จะออกหวาน นิดๆเกลือนี่จะออกหวาน เสร็จแล้วเราก็จะใส่แอปเปิลลงไป เหมือนกับเราทำน้ำพริกมะขาม แต่เราไม่มีมะขามค่ะ เราก็เลยเอาแอปเปิลมาทำแทนก็เป็นแปลกๆนิดๆ เป็นน้ำพริกแอปเปิลค่ะ เป็นสูตรคิดค้นขึ้นเองค่ะ เราก็ดัดแปลงไปเพราะเราไม่มีวัตถุดิบ ไม่มีวัตถุดิบ เราก็ดัดแปลงเอาเราก็ตำให้เขานิ่ม ให้เขากลมกล่อมด้วยกัน เราก็จะมาชิมว่าเราจะใส่เกลือหรือจะใส่น้ำปลาดี แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ทำอาหารจะใส่เกลือมากกว่าค่ะ แต่ก็มีน้ำปลาติดบ้านอยู่เหมือนกัน เราก็จะตำให้เขาเข้ากัน เป็นเนื้อเดียวกันหรือเป็นให้มันแอปเปิลที่เราสับแข็งๆนิ่มตัวลง เราจะเอาช้อนนะคะ อืมสุดยอดค่ะ จะออกเปรี้ยวๆนิดๆอร่อย ถ้าเราใส่น้ำปลานิดนึงก็จะดีค่ะแต่นี่เราจะใส่เกลือลงไปอีกนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวอีกนิดนึงค่ะแต่นี่ไม่ชอบเปรี้ยวก็เลย เป็นน้ำพริก แอปเปิ้ล เปรี้ยวพอดีพอดีค่ะ น้ำพริกแอปเปิ้ลนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในถ้วย หน้าตาน้ำพริกแอปเปิ้ลนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำปลานิดนึงค่ะระวังเปรี้ยวเค็มนะคะ เพราะว่าเราได้ใส่น้ำ ใส่เกลือไปประมาณนึงแล้วค่ะ